ประวัติเขาเป็นยังไงยายสองสาวนะ
ประวัติมายืมฟืมบ่
ครับ
เพิ่นก็มายามค่ำ มายามค่ำแล้วก็ นี่ละหนทางเพิ่นเข้าไป ไปห้องกกขามนี่ล่ะ เฮียนเพิ่นก็อยู่มอล่ะเฮียนผู้มายืมฟืม
ครับ
เพิ่นก็ไปยืนอยู่ หน้าบ้าน สองตายายก็เลยถาม ตั้งแต่สมัยนั้นพ่อตู้แม่ตู้ บ่ยายบ่ตาบ่ยายคือซุมื้อนี้
ครับ
พากันมาหยังน้อนางเอ้ยค่ำแล้วว่าซั่น โอ้ยว่าสิมายืมฟืมเฮียนพ่อตู้แม่ตู้มีฟืมบ่ว่าซั่น
อืม
มีอยู่นั่นแหล้วว่าซั่น สิพากันกลับอยู่บ่มื้อนี้มันคือค่ำแล้วว่าซั่น
มาในชุดอะไรชุดธรรมดาแล้วเป็นคนธรรมดา
เป็นคนคือเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
อันพากันมานอนนำพ่อนำแม่นี่ซะก่อนว่าซั่น
ครับ
มื้ออื่นเช้าจั่งเมียหนทางแต่กี้มันก็แฮ่งป่าแฮ่งดงบ่เจริญคือคุมื้อนี้
อืม
อันนี้ก็พากันนอนหาข้าวหาน้ำให้กิน แต่งบ่อนแต่งที่ให้นอนไสก็บ่นอน
ครับ
นอนพื้นเฮาจั่งซี้
เนี่ยนอนแถวเนี้ยนะ
ก็เดียวเห็นอันนี้เฮียนสมัยนั้นมันมีคือมีควร
อ๋อ
มันบ่มีคืออัน นั่นจะคือคุมื้อนี้
ครับ
เพิ่นก็เอาไม้ขึ้นกาเอามีอิหยังก็ขึ้นไปยอง
อืม
เทิงควรเทิงคือเพิ่นนั่น
ครับ
ก็เหลียวเห็นอันนี้ก็ซี้ใส่ ก็ว่าอยากนอนอันนี้ ว่าซั่น
อืม
ก็เอาลงมาให้นอน ก็ปูบ่อนปูหมอนผ้าห่มผ้าเกียให้นอน เดึกมากกะว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสินอนได้สองคน เดึกมากก็ไต่กระบองสมัยนั้นไต่กระบองขี้ยาง
ครับ
<laughs> บ่มีฟืนมีไฟบ่มีตะเกียง
อืม
ไต่กระบองไปเงี่ยงเบิ่งก็บ่แม่นคน เป็นงูเป็นนาค
เออ
เกี่ยวยวดยวดเกี่ยวกันอยู่
สองตัวเลยนะสององค์เลยนะ
สององค์
อยู่ในเนี่ยนะ
อยู่ในอันนั้นล่ะ
โอ้
ก็พากันนอนบ่ปาก
ครับ
สมัยนั้นมันเข็ดมันขวง
ใช่
คนเฮ็ดผิดแน่ก็แม่นหาอัน บ่ดี
อืม
โดนมาพี่แล้วจั่งค่อยพากันเว้าสู่กันฟัง
ครับ
ก็จั่งว่ามันมีประวัติมาเว้าสู่ลูกสู่หลานมา คนแต่กี้มันสิหายตายง่ายคันผู้ใดเฮ็ดผิดก็แม่นหาไปหั้นนะ
โอ้ แล้ว ตอนเช้ามาก็จะเป็นคนเหมือนเดิม
เป็นคนคือเก่า
อืมแล้วได้เอาไปไม่ได้ที่เขามาขอยืมอะ
เอาฟืมให้แล้วก็ไป
ไป อ๋อ
7 ราตรีเด้อสิเอามาส่งว่าซั่นก็7 มื้อก็เอามาส่ง
อ๋อ7 วัน
เอามาส่งก็เป็นกกเป็นเอียงคือของเฮาน่ะ
อ๋อ แล้วเข้าไปทางไหนไปหรือลงน้ำไปเรื่อย
ออกมาห้อมนี่ก็นำทางไปลงคลองน่ะ
อ๋อคลองตรงนู้นน่ะนะ
เออคลองป่าไม้แต่กี้มันแปลน
อ๋อ
เขาเจ้ามาโจกคลองโจกห้วยแล้วมันก็มีกกไม้กกไร่เกิดขึ้นมันก็เลยเหลียวบ่เห็นฝั่งกำนั่น แต่กี้มันเหลียวเห็นกันเบิด
ครับ บ่อน้ำนี่ตรงนี้ก็มันมีมาตั้งนานแล้วเนาะ
คลองนี่มันก็มีแต่ใด
อืม
เกิดขึ้นมาเห็นคลองอยู่เขาเจ้าก็มาลอกมาจก ลอกไม้จังว่า
แล้วตอนเขาไปยืมไปนี่เห็นไหมเห็นว่าเขาเดินไปแล้วเห็นไหม
ก็เดินออกมานี่แล้ว
เออเขามีคนมองอยู่เห็นไป
ออกมาซ่อมเบิง มาซ่อมเบิงนี่
เออ
ก็ลงพากันลงคลองหั่นบ่เห็นขึ้นไปหน้ามาหลัง
เออ แล้ว7 วันก็เอามาคืน
7 วันก็มาคืนคือเก่าก็เป็นคนผู้เก่าหั่นล่ะมา
ครับ
ก็จังว่าได้เว้าต่อมามีประวัติมานั่นล่ะ
อ๋อ